หวานแล้วครับพี่น้องสวบบึ้ม ดูสักหน่อยดูสักหน่อยครับ ชานี้มีโตหรือเปล่า ฮึบมุดดำไปแล้วครับพี่น้อง ฮึบโผล่มาแล้วครับผม มุดลงไปอีกแล้วครับ บริเวณที่ผมถ่ายทำนะครับเป็น ฝายนะครับ อยู่ที่บ้านกุฎลมหมู่อ้าปลาอะไรครับพี่ครับ โอ้
จับเอาได้จับได้
จับได้เลยเหรอครับ บริเวณที่ผมถ่ายทำนะครับ ฝายที่บ้านกุฎลมหมู่ที่สิบตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับผม น้ำมาปลาก็มี ปึ๊บปึ๊บดูดูท่านก่อน ลีลาของท่านลีลาของท่าน โอ้โอ้โอ้ทำหน้าทำตา โอ้โห โอ้โห รอดไหมครับรอดไหม ขอลุ้นหน่อยครับผม เต็มไหมเต็มไหม ชานี้จะมีปลาอะไรบ้างครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ
นิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย ขอดูหน่อย เปิดขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วเปิดโอ้โอ้เห็นครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะมาฟังครับว้าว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 ฉากนี้ครับพี่น้อง โอ้โอ้ โอ้โอ้ เต็มครับผมเต็มเต็ม ค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดินนะครับ โอ้โห เอือบ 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 เอือบนั่น เรามาดูกันครับผมทิมไปเลย เยอะเยอะกว่า เยอะกว่าชามเมื่อกี้ครับพี่ เยอะกว่าโอ้โห
เยอะกว่าเยอะกว่า
ปลาเกือบทุกประเภทเลย
อืมทุกชนิด
ที่เห็นนะฮะชัดๆก็มีปลากระดีครับ ปลากระดีปลาขาวสร้อยเนาะ
ครับ
ปลาขาวสร้อย
ปลาขาวสร้อยปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน มีเหน็บไปด้วยให้ตัวที่โชว์เมื่อกี้เหน็บไปด้วยกางเกงฮะ
<laughs>
โอ้
อ๋อ
เยอะเยอะเยอะครับเยอะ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  เดี๋ยวลองลองไล่ดูอีกทีนะฮะ วิถีชาวบ้านนะฮะของหมู่บ้านเราก็อย่างนี้แหละครับพี่น้องเมื่อน้ำมาครับผม แต่ปีนี้น้ำไม่ค่อยมาแรงเท่าไหร่เนาะ
ครับ ปีนี้น้ำ น้ำน้อยน้ำไม่เยอะ ทำปลา
ทำปลาร้าทำปลาร้า
ปลากระดี เมื่อวานนี้มีแต่ปลาปลาโขดเนี่ย เมื่อวาน
ปรากฏแล้วเมื่อวาน
ครับ ปลาโขด วันนี้ไม่มีสักตัวเลย
คุณพี่อยู่หมู่ไหนครับนี่
อยู่หมู่สามนี่แหละครับ
หมู่สามนะ
ครับ
หมู่สามหมู่เดียวกันดิ
ครับ
ได้เยอะแยะเลย เดี๋ยวตามกันอีกครับผม ชาวบ้านหมู่สามจะจัดให้อีกครับขอบคุณครับผม